สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ เข้ามารับชมคลิปยายแสงดาววันนี้นะคะ
เอาถอย ถอย
วันนี้นะคะเราก็จะมาป้อนผลไม้ให้ยายแสงดาวกันนะคะ ทั้งหมด สิบสองตะกร้านะคะ หกร้อยคะแนนนะคะ คะแนนของ
ถอย ถอย
คุณบุญกองธานีนะคะ เมตตาให้ครอบครัวยายแสงดาวนะคะ
ถอย
ช่วยช้างตกงานที่ภูเก็ตสองเชือกนะคะ
ถอย
ป้อนยายแสงดาวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มป้อนให้เลยนะคะ เทใส่กะละมังให้ยายนะคะ
ไอ้นี่ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดโอ้ยโทษครับโทษครับสิบเอ็ด สิบสอง
โอเคค่ะ สิบสองตะกร้านะคะ อยู่ในกะละมังให้ยายแสงดาวกินกันนะคะ
นี่นะ เอาเอา นี่
อ่ะในว่า
มันมันไม่ต้องสูงกันได้
โอเคค่ะ ให้ยายแสงดาวกินนะคะ อยู่ในกะละมังแล้วนะคะ คะแนนนะคะ ของคุณบุญกองนะคะ เมตตาเติมคะแนนเข้ามาให้ยายแสงดาวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้าศรีมอยนาริตะด้วยนะคะ เป็นสะพานบุญให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมตตาช่วยครอบครัวของเรานะคะ ช้างสองเชือกนะคะ อยู่ต่างอำเภอกันนะคะ แม่ควรอยู่กับยายแสงดาวนะคะ ก็เลยจัดป้อนยายแสงดาวหนึ่งเชือกนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้นะคะ ผลบุญหนุนนำกลับไปนะคะ ให้คุณบุญกองธานีนะคะ แล้วก็ป้าศรีมอยนาริตะนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ร่ำรวยอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆอย่างเลยนะคะ หน้าที่การงานราบรื่นนะคะ เงินทองไหลกองไหลมาเทมาเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ช้างตกงานของเรานะคะ คุณยายแสงดาวได้กินผลไม้หวานๆนะคะ ตอนนี้ก็ช่วงเช้านะคะ คุณยายยังไม่ได้ไปลงน้ำเลยนะคะ เอามาให้คุณยายกินก่อนนะคะ กินเสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำให้คุณยายกันนะคะ ดูหน้าตาคนได้กินอย่างมีความสุขเลยนะคะ มีแตงโม มีสับปะรดนะคะ แล้วก็กล้วยให้คุณยายนะคะ กินคำใหญ่เลย อร่อยไหมคะ ยายบอกว่าอร่อยจ้า กินไปด้วยกระดิกขาไปด้วย <laughs> อย่างชิลเลย กินไปด้วยสั่นขาไปด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมแบ่งปันผลไม้ให้ยายแสงดาวกันนะคะ ยายแสงดาวก็จะได้กินผลไม้หวานๆนะคะ เพิ่มวิตามินนะคะ เพิ่มของหวานให้ร่างกายนะคะ แม่ควรก็ได้นำรายได้ส่วนนี้นะคะ ไปจัดซื้อต้นสับปะรดนะคะ ให้คุณยายทั้งสองของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดูยายแสงดาวกินคำใหญ่เลย ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหม
ยังยัง
<laughs> เดี๋ยวเราพาไปดูยายใกล้ๆกันนะคะ
เอา เนี่ย
โอ้ยกินเกลี้ยงเลย อร่อยไหมคะคุณยาย ดูหน้าตาคนได้กินนะคะ มีความสุขนะคะ ดูตัว เมื่อคืนก็เล่นดินนะคะ โอ้โห ตัวอ้วนมากเลยนะคะ ดูท้องคุณยาย คุณยายไม่ได้ท้องนะคะ ฉันอ้วน <laughs> หมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วค่ะเกลี้ยงกะละมังแล้ว
อืม
โอ้ยัง คุณยายหยิบได้ไหมหยิบให้ยายก็ได้ค่ะ โอเคจ้า
นะครับ
หมดแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวยายแสงดาวนะคะ
เนี่ย
ดู
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> ขอกินอีกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่ๆนะคะ สามารถเติมคะแนนเข้ามาให้ยายแสงดาวได้นะคะ แม่คนก็จะไลฟ์สดผลไม้ป้อนยายแสงดาวนะคะ ฝากเมตตาเติมคะแนนช่วยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณบุญกองอีกหนึ่งรอบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ป้าศรีมอยนาริตะด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้พวกเรานะคะ คุณบุญกองธานีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดูยายแสงดาวกินผลไม้เสร็จกินหญ้าต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องแสงดาว Story ให้ด้วยนะคะ
ร้อย
ขอบคุณมากๆค่ะ